ผู้หญิงซ้ายผู้ชายขวา บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศหน้างานวันนี้อยู่ไกลบักคักประมาณ500 เมตรยางจากนี้ไป ไกลเพราะว่ามันยางยากเพิ่นไถขั้นหน้าแม่พี่น้องเพิ่นไถทงหน้าบัดนี้ก็เลยยางลากไปขี่ตาโลกหลาย นะครับ3 ทุ่มไปฮอดซอดแจ้งบัตร120 บาทกับเศรษฐกิจแบบนี้ทองราคาอยู่ที่ 70,000 กว่าบาทแต่บัตรหมอลำ120 บาทเนี่ยถือว่าคุ้มสุดคุ้มนะครับแม่ ได้มีโอกาสเอาผลงานการแสดงมาฝากตอนพี่ตอนน้องนะครับที่ ศาล ปู่ตาปราสาทจอมพระนะครับจะมีตัวปราสาทอยู่หม่องนี้เดี๋ยวมื้อเช้าเดี๋ยวบอนนท์สิพามาเบิ่งนะครับในการล้ำถวายนะครับบางสถานที่เจ้าภาพก็บ่ได้ให้ล่ำบางสถานที่เจ้าภาพก็ให้ล่ำ การล่ำก็สิมีทีมงานเสร็จ ระบบนะครับมีทีมรำพระเอกนางเอกน้องนางหางเคียงผู้ยิ่งผู้ชายแต่ก็มาเบิดวงครับมาเบิดวงนะครับพระเอกนางเอกก็เป็นบางท่านที่ไม่ได้มาอย่างพ่อธินกรแม่แดงแม่เพนนี่ก็สิบ่ได้มาเพราะว่าเพิ่นอายุหลายแล้ว นะครับก็สิมีแต่วัยรุ่นนะครับมาล่ำถวาย อยากได้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยไปทำการสมโภชประดับเกียรติในงานก็อย่าลืมเด้อแม่คิวงานสิว่างปี 2570 ครับ 0948194135 จองก่อนได้ก่อนมื้อนี้ก็ ทั้งอุบลกับทั้งบึงกาฬได้ไปแล้ว2คิวงาน โอ้ยังบ่ทันเบิดอยู่พี่น้องนะครับยังบ่ทันเบิดได้นี่ยังบ่ทันเบิดนะครับเพราะว่ามันไกล นะครับ แล้วก็วันที่ 27 ที่ซีฮอดจอดถึงนี่นะครับที่สนามกีฬา เมืองกาฬสินธุ์นะครับไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับ EP ที่ 12 ที่บนนจำบ่ผิด127 บาทนะครับจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับซื้อบัตรในกลุ่มปิดเอาไว้รอเลยครับ
กระเทิบอีกก็ได้อันนี้ หลายอีกบ่ต้องเอาอีกบ่
หลายอยู่ครับหลายอยู่ครับได้อยู่ครับปลาได้อยู่ครับ เพราะมาเยอะเลยเพราะมาเยอะเลย
พอยืน อ้าวโอเค ได้แล้วลูก
เบิดไป ลูกซ้ายเบิดไป อ๋อหมดแล้วอ๋อเหลือคนนึง คนสุดท้ายแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเยอะ
ขึ้นข้างบนเลยก็ได้นะ บอกเพื่อนขึ้นข้างบนก็ได้ถ้าบ่พอยืนอ่ะ
ประกาศได้บอกเพื่อนเนี่ย
ยืนอยู่ข้างหลังนะยืนอยู่ข้างหลังนะ
แม่นครับ ศาลหลักเมืองปราสาทจอมพระอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์อยู่ติดกับ ตัวอำเภอนะครับ
ที่พระเอกนางเอกปตทประเสริฐมั่งขายในมือนี้ ขอให้การแสดงคำขึ้นมือนี้เป็นประโยชน์
เอาเสียงดังๆเลย มันเบา เอามาพอมา ได้ปะ
สายสะพาย ความนั่นแกนแฟนชาย ในคนใหม่ในความหลวง เป็นเวลาพาลงดวงพระไทยก็เปลี่ยนเปลี่ยนยังยินเอื้อทุกมวล เสียงปรบมือคือสิ่งตอน แฟนแฟนปอนขยี้สูง เย็นสาวซึ้งเลือนถูกบัลลังก์คอยเพียง บัดยังมีกระแสตามองคอยมอง ลูกหลานผู้แสดงลาม ฉันติดตามผู้ฟังเองเพียงลอยยอดกับของสวง ความสังเกตยังบวง เล่าลวงคณิหา ความเมตตาที่เทียนทองสองเอ็นบัดยามกา บ่สูงเท่าคือเพชรจ้าทองแสงมาสุทธาเสือ ไม่ตีเจ้าอย่างเงาเลือน แสงวันคืนบ่ เพราะว่าลม กล่อมทำไม เจริ น้ำที่ใสจันแจ้ง แสงจันทร์ส่องมองสลัว บนนภากำลังมัวมืดบังปีทาง ในสงกรานต์ของเสี่ยวเพียงคืนเดียวสิพ่อแม่ จะเลยสุดมาแดมวนแฟนแฟนมานั่งล้อมได้โอ้อมลุมมอ ผู้อาจบทบาทบ่ สำเนียงบ่ ทันสมองกาเชิญก่อนบ่ไพเราะโปรดอภัยให้หลานบาง อย่าปลดปางวางถิ่มแก้มหญิงปนแห่เด้อแม่เด้อ แฟนแฟนเอ้ยโปรดสงสารหลานแน่ศิลปินลูกผู้ไทยอย่าอายบ้านยามอ่อน อกสาชิดตอนน้องด้วยบ่
เอียนเหลือเกินเนื้อ ช่วยสูงสูง ไม่ตีเก้าจีลังคง บ่ลอยลาลาลมโหมเต่าแต่ส่วนยิน ความเมตตาพระสร้างสิ่ง ประดุจจังที่นิ่งทิพย์ไหลดินพ้นฉลพระแม่ธรณีไทย แต่ทางใจที่ไหลเอื่อยเยี่ยมอุราพระซอยสวง ลานซ้ายหลังคำนึงห่วง เอากระแสทุกแวอ่อนเวลาอ่อนได้ผ่อนคลาย แต่ทุกของน้องแรงอาย ยังยากุณเยียนตีชมพระเสนอ ตอนมาเวลาพัง เป็นพลังเสมอตัวเนื้อเธอไป ก็ อุ่น หลานบ่หลวงลืมคุณ กตัญญูยังตอน พระพรแก้ว ให้เรื่องมู จะลาน เดิน
ลำคำร้องนี้ของ ผู้แผ่นดินมา ผู้ยาช่วยกันสืบสานเอาไว้
พอส่ง